สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้ 1 คัน มือเดียวป้ายแดงครับ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สนะครับ กับ Nissan Teana นะครับ 2.0 ออโต้ตัวท็อปปี 2009 นะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้ามีแอร์หลังและพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ไมล์แท้ 205,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สุดๆนะครับ การันตีไม่เคยชน ขับได้ทั่วไทยแน่นอน 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนครับ ไม่เคยติดแก๊ส ใครสนใจอยากได้ใช้งานมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ มินบุรี 189,000 บาทนะครับ ผ่อน 3,600 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ คันนี้ใครเครดิตดี เหลือเงินกลับบ้าน 3-4 หมื่นก็จัดให้ได้นะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยๆ ภายในงามมากๆนะครับ เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS นะครับ คันนี้ปี 2009 มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนนะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า 4 บาน ปุ่ม push start นะครับสำหรับรุ่นนี้มาชมดูได้ครับ นี่เลยครับ สวยสภาพนี้งามมากๆนะครับ มีแอร์หลังด้วยครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ เบาะคนขับจะปรับไฟฟ้านะครับ รถอยู่ในสภาพที่สวย พร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบนะครับ การันตีว่าไม่เคยชน ภายในสวยหรูกว้างขวางนั่งสบาย 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ 189,000 บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ ผ่อนโดยประมาณก็ 3-4 พันนี่แหละครับ ใครสนใจเข้าใจก็มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รับประกันว่ารถสวยจริงสภาพดีจริงคัดและเช็คมาเรียบร้อย สมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกับความชอบได้เลยครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ โทรเจรจาเข้ามาได้เลยครับ ใครยังไม่ชอบไม่พร้อม ไม่เป็นไรครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ก่อนนะครับ ก็ยังมีรถมาลงอยู่ทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีนะครับ เมื่อถึงเวลาที่ท่านเจอรถสวยๆ เมื่อถึงเวลาที่ท่านพร้อม ก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้สวยสภาพงามจริงจังแน่นอนนะครับ พร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบนะครับ การันตีรถสวยไม่เคยชนนะครับ สวยเดิมไม่เคยชน ภายนอกภายในงามครับ การันตีสภาพให้เลยครับ คันนี้ push start นะครับ ปุ่ม push start กุญแจ keyless นะครับ